ครับสวัสดีชาว YouTube และก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel นะครับ หาทำมันไปเรื่อยนะฮะ Street ลองของวันนี้ก็จะมาในเรื่องราวของ GX 591ครับ Spot Welding ที่ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เป็นแหล่งจ่ายแบตเตอรี่ มาในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ Capacitor นะครับ ที่มาใช้ร่วมกับ Power Switching เป็นยังไงไปดูกันครับ
อ่ะนะครับในงาน Spot Welding นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคลิปที่แล้วนะครับ หรือคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ มีคนเคยบอกว่า ผมใช้ switching ทำไมมันใช้งานไม่ได้ จริงๆ ผมจะบอกว่า switching แบบเนี้ยนะครับ จริงๆแล้ว switching อย่างเงี้ยในลักษณะแบบเนี้ยนะครับ มันใช้งานกับSpot welding ไม่ได้นะครับ Spot welding คือที่ผมบอกคือเป็น 12 โวลต์แบบนี้ ก็คือ GX 591 แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ผมไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ถ้าซื้อแบตเตอรี่ก็จะแพงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะบอกว่าก็มีอีก choice หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น ตัวนี้ฮะ Super Capacitor ตัวนี้ แต่ผมจะบอกว่า Super Capacitor เนี่ย มันค่อนข้างที่จะแพงกว่าแบตเตอรี่ด้วยซ้ำไปนะสำหรับไอตัว Super Cap ตัวนี้นะครับ ผมจะบอกว่ามันแพงกว่าเพราะอะไรนะ สาเหตุที่มันแพงกว่านะครับ เนื่องจากว่าตัวสาร เคมีที่อยู่ในตัวมันเนี่ยจะต่างจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย life cycle มันจะอยู่ที่ประมาณ ถ้า LFP ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่เป็นของ Sunova ตัวนั้นเนี่ยอยู่ที่ 100 แอมป์เนี่ย ตัวนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 cycle นะครับ หรือรอบชาร์จอยู่ที่ 3,500 รอบชาร์จนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะ ส่วน Super Cap ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Super Cap ขนาด 1,500F นะครับ ก็คืออยู่ที่ 1 ล้านนะครับ1ล้าน5แสน นะครับไมโครฟาราด ซึ่งความจุค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับ Super Cap ตัวนี้นะครับ นะ ในเรื่องของการ discharge นะครับ เขาจะ discharge ได้ เขาเรียกว่าเป็นการ discharge แบบยิ่งยวดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า มีเท่าไหร่กูใส่ออกหมดเลย 1,500 ฟารัดใช่ไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าความจุของเขาที่ระบุไว้ แรงดันไม่เกิน 3 โวลต์นะครับ และนี่คือ จำนวนที่เขาปล่อยออกมาคือ 1.8 1.88 วัตต์อาว แรงพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้ ในเรื่องของแบตเตอรี่อย่างเช่น 18650 ตัวนี้นี่ ตัวนี้ 3.7 โวลต์ใน Data Sheet ที่ผมลอง search หาดูเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ 3C นะครับ ขนาดมันอยู่ที่ 2,500 2,600 2,600 มิลลิแอมนะครับ 26E ตัวนี้ ก็ เอา 2,600 นะครับ คูณ 3 เข้าไป ก็คือ 2.6 คูณด้วย 3 เข้าไปนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าค่า C rate ที่แบตเตอรี่มันถูกดึงออกไปได้ ข้อจำกัดของแบตเตอรี่นะครับก็คือดึงแบตเตอรี่หรือดึงค่า DOD ได้ค่อนข้างที่จะต่ำกว่า capacitor นะครับ ต่ำกว่า super capacitor ตัวนี้นะครับ แล้วก็สาร เคมีที่อยู่ภายในเนี่ยเขาจะแตกต่างกันนะครับ ดูจากลักษณะแล้วจะเหมือนกระป๋องเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าเดี๋ยวพูดเยอะ ผมจะพูดเยอะเลยเดี๋ยวจะลงลึกไปอีกนะครับ ในทางเทคนิคมันแล้วเนี่ยคือมันไว้ใช้สำหรับในการเก็บประจุ ตัวมันเองนะครับ ลักษณะคือมีลักษณะเหมือนกับแบตเตอรี่ทุกประการเลย นะคุณสมบัติมันนะครับ เนี่ย เหมือนกับแบตเตอรี่ 18650 หรือแบตเตอรี่ LFP ทุกประการนะครับ อย่างที่เห็นนะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวเขาเองนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ เขา กักเก็บพลังงาน มีคุณสมบัติมีหน้าที่เหมือนกับแบตเตอรี่ทุกอย่าง แต่การใช้งานเขาคนละแบบกันครับนะการ discharge การจ่ายกระแสไฟออกมาเนี่ย คนละเรื่องกันเลยนะครับ ไอ้เจ้านู่น มี limit ในการจ่ายออกมานะครับ จ่ายได้ แค่ 2C 3C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ย ยิ่งยวดเลยก็คือจ่ายได้ 100C เลย ค่าของตัวมันเท่าไหร่ นะครับ มันจ่ายออกมาเท่านั้นเท่านั้นเลยครับ เป็น100เท่าเลยนะครับ ชนิดที่ว่า busbar ตัวเนี้ย เอาแค่เซลล์เดียวนะ เอาแค่เหลือลูกเดียวนะครับ ลูกเดียวนะ แตะโดนกันเนี่ยเอาแค่ว่า ใครเอาพาดเอาลวดหรือเอา busbar มาพาดโดนขั้วเนี้ยสองขั้วเนี้ยนะครับ ละลายเลยนะฮะผมบอกก่อนเลยนะครับ ละลายนะไม่อาจจะไม่ได้ละลายสักทีเดียว อาจจะแดงแดงจนกระทั่งไฟในตัวมันหมดเป็น0โวลต์นั่นแหละครับ มันถึงจะหยุดแดง แต่ความร้อนเนี่ย ผมบอกเลยว่า มหาศาลมากนะครับ ผมใช้คำนี้เลยนะ เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะดำเนินการจับมา test ร่วมกับไอตัว GX 591 นะครับ แล้วก็ Switching ถามว่าก่อนหน้านั้นที่ผมบอกว่าใช้งานไม่ได้ ตอนนี้มันจะใช้งานได้แล้วนะครับนะฮะเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีไอ้เจ้าตัวนี้เข้ามาช่วยก็คือSuper Cap ตัวนี้นะครับ ราคามันค่อนข้างสูงนะฮะ ซึ่งหลายท่านบอกว่าแล้วถ้าเกิดซื้อเป็นแบตเตอรี่มาล่ะ แบตเตอรี่ก็ถ้าเป็นระบบ100 แอมป์100 แอมป์ระบบ 12 โวลต์เนี่ยนะครับ อันนี้ผมพูดถึงจริงจังเลยนะ ใครจะมาทำเป็นอาชีพนะครับสำหรับการแพ็คแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้นะ ใช้งานได้นะ ผมบอกก่อนว่าใช้งานได้นะครับ ผมก็จะบอกว่า แบตเตอรี่เนี่ยก็ยังคงมีราคาแพงกว่านะครับ เพียงแต่ว่าไอตัว Super Cap ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยถูกที่สุดแล้วนะครับ ในตลาดแล้วก็เป็นของใหม่มือหนึ่งนะฮะ คือเรื่องของเรื่องมันแค่ 1,500F ด้วยแหละนะครับ จริงๆมันมีตั้งแต่500F 500 ฟารัด ไปจนถึง 3,200 ฟารัดนะครับ 3,600 ก็มี อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมเห็นกันบ่อยที่สุดก็คือ Maxwell นะครับ Maxwell เนี่ยผมบอกเลยว่าส่วนมากแล้วจะเป็น Super Cap ที่เป็นมือสองนะครับ ที่ถอดออกมาจากเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์แล้วก็จะเป็นพวก Super Cap ที่ใช้ในงานเครื่องเสียงรถยนต์ แล้วก็อยู่ใน พวกอุปกรณ์ที่ใช้กำลังไฟค่อนข้างหนักนะครับ Super Cap ยี่ห้อ Maxwell เนี่ยจะอยู่ในนั้นซะเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นมือสองซะส่วนมากในตลาดนะครับ เท่าที่ผมลองดูนะ ผมเคยมีอยู่นะครับ นะเนี่ย เคยมีอยู่ตัวนี้เป็นขนาด 1,500 ฟารัดเหมือนกันเนี่ยขนาดเขาจะเท่ากันเลย นะแต่ของ Maxwell เขาจะกระบอกใหญ่กว่านะครับจะใหญ่กว่า นะอยู่ที่ 1,500 ฟารัดเหมือนกัน แต่แรงดันตัวนี้แรงดันของ Maxwell เขาจะน้อยกว่า GMCC ตัวนี้นะครับ ซึ่งน้อยกว่ากันอยู่ที่ประมาณ3มิลลิโวลต์นะครับ ผมใช้คำว่า อันเนี้ยซื้อมานะครับ ผมใช้ ลองเอามา spot เล่นๆดู อันนี้ซื้อมาได้สักประมาณ 3-4 ปีได้ละลองดูเอามาลองดูลูกหนึ่งก่อน นะครับ ตอนนั้นไม่รู้เลยเฮ้ยราคามันถูก แต่คิดไว้ในใจแล้วว่ามันน่าจะเป็นมือสองอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกนี้เนี่ยตอนซื้อมาอยู่ที่ประมาณตอนนั้นอยู่ประมาณ 260 บาท สำหรับลูกนี้นะครับ เห็นไหม Super Cap นะ แพงกว่าแบตเตอรี่ ฟอสเฟต30 แอมป์ลูกหนึ่งอีกนะครับเนี่ย260 มือสองนะ ผมเข้าใจว่ามือสองแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันได้ตายลงไปแล้วนะครับ ก็ลอง spot ได้ดูสักประมาณ 3-4 cycle เท่านั้นเองครับ แล้วเอามาอัดประจุใหม่ดูผลปรากฏว่า แรงดันตกไวมากนะครับ แล้วก็ spot ได้ไม่กี่ที แล้วก็ประจุไฟใหม่ทีนี้ไม่ได้แล้วครับ ประจุไม่เข้าแล้ว แล้วผมก็เลยลองวัดดูผลปรากฏว่าค่าเป็นศูนย์เลยนะเพราะฉะนั้นMaxwell เนี่ย เป็น super cap ที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ แต่ว่าส่วนมากในตลาดที่ผมเห็นนะตอนนี้เลยคือส่วนมากจะเป็นมือสองนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสมือสองก็ราคานะครับ ถ้าเกิด อย่าง6ลูกนี้ ราคาผมซื้อถ้าใครสนใจผมอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้ ต่อลูกนะครับ อยู่ที่ประมาณ200 220กว่าบาทประมาณนี้ เอาแต่ว่า 6 ลูกเนี้ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับ รวมส่งผมใช้คำนี้ 1,900 รวมส่ง busbar กับน็อตเนี่ยเขาแยกนะครับ ต้องสั่งแยกต่างหากนะฮะเพราะว่า เขา ไม่ได้แถมมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าถูกที่สุดแล้ว ในขณะที่ Maxwell นะครับ Maxwell ที่มีขนาด 1,500F เหมือนกัน แรงดัน 2.7 นะครับ ใช้ 6 ลูกเหมือนกันนี่แหละนะครับ ตัวนั้นมาพร้อม busbar ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 2,200 อ่ะ รวมส่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ราคาต่างกันลิบลับ ในขณะที่ตัวนี้เอาโอเค ทางร้านเคลมมาว่าเป็นมือหนึ่งนะครับ ก็คือแกะออกมาจากซีลเลย แล้วผมก็ลอง test วัดดู ผมปรากฏว่าแรงดันเขาเท่ากันหมดทุกลูกเลยนะครับ ก็คือ 0 300 อยู่ที่ 300 มิลลิโวลต์นะครับ ที่เขาบรรจุ แบบ ส่งมาจัดส่งมาเขาจะต้องเหลือ0โวลต์นะครับแรงดันนะฮะเพื่อไม่ให้มันเกิดการช็อตหรือการอะไรเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่า Super Capacitor เนี่ยถ้าเกิดมันมีการลัดวงจรหรืออะไรเกิดขึ้นไฟไหม้ได้เลยนะครับอันนี้ผมบอกก่อนเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่ามันไหม้ได้ยังไง นะฮะ ในระบบ12โวลต์นะครับจะใช้ทั้งหมด3ลูกแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู แรงดันตอนนี้เดี๋ยวผมลองวัดดูก่อน วัดเหมือน แบตเตอรี่ทั่วไปเลยครับ ตอนนี้แรงดันที่ผมประจุเข้าไปอยู่ที่ 13.9 จริงๆมัน 14 โวลต์นะครับแต่ตอนเนี้ย เขาคายประจุออกข้อเสียของ Super Cap มีอยู่ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเก็บประจุได้ก็จริงครับแต่ว่าเขาจะคายประจุคือคายแรงดันออกมาได้ไวมากและตัวเขาเองก็ แรงดันเขาก็จะค่อยๆตกลงไปอันนี้เนี่ยผมประจุไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนะประมาณ2วันแล้วแรงดันหล่นลงไปเหลือเท่านี้นะครับจาก14โวลต์นะ ค่าความต้านทานภายในอยู่ที่ 7.6 มิลลิโอห์มเห็นไหมครับคุณสมบัติเขาคล้ายๆแบตเตอรี่เลยเพียงแต่ว่า สารประกอบภายในแล้วก็ การจ่ายกระแสไฟฟ้าของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าคนละเรื่องกับแบตเตอรี่นะครับต่างกัน ลวดเส้นใหญ่อยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมลองดูนะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ติด <laughs> เลย ไวมาก ขาดไปที่เรียบร้อยเห็นไหมครับ เส้นหนาและใหญ่อยู่นะดูดิขาดไปเรียบร้อยแล้วแวบเดียวเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นผมขอไม่ test อะไรที่มันใหญ่ไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาลอง test กับไอตัว GX 591เลยแล้วกันนะครับค่อนข้างที่จะ ชัวร์แล้วนะครับ อย่างที่เห็นไปนะ ดูความแรงของเขานะครับอันนี้13โวลต์นะ แล้วก็พอเราจิ้มไปครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ย เขาจ่ายกระแสออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูว่าแรงดันเหลือเท่าไหร่ นะครับแรงดันหล่นลงมาเหลืออยู่ 13.4 เห็นไหม นะครับเนี่ยคือข้อเสียของเขาเขาจะสามารถที่จะจ่ายไฟออกมาได้แบบปึ๊ดเดียวแล้วก็วูบเหมือนกันแรงดันก็วูบเหมือนกันแต่ข้อดีของเขาก็คือ เขาสามารถจ่าย DOD ได้หมดเกือบ 100% นะครับเกือบ 100% เลย แล้วก็สามารถที่จะประจุไฟเข้าไปใหม่ได้ข้อเสียของเขาอีกอย่างหนึ่งเวลาที่ประจุไฟเข้าไปเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เอาแบตเตอรี่ประจุเข้าไปนะครับ แบตเตอรี่พังนะครับผมบอกก่อนนะฮะ ตัวเขาไม่พังนะแต่แบตเตอรี่พังนะครับเพราะฉะนั้นห้ามเอาแบตเตอรี่มาประจุเข้าไปโดยตรงนะครับไม่ได้เลยนะ ผมแนะนำให้ใช้เป็น converter สัก 12.6 โวลต์ห้ามเกิน 18 โวลต์นะครับเนี่ย3โวลต์คูณ6ลูก ถ้า3โวลต์คูณ6ลูกไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ18โวลต์นะครับถ้าเกิน18โวลต์เกินกว่า 3.3 โวลต์เนี่ยต่อเซลล์ต่อลูกเนี่ย super cap เสียนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ6ลูกนี้3โวลต์นะครับ6ลูกนี้ผมแนะนำให้ใช้สัก 12.6 โวลต์กำลังสวยครับตกอยู่ที่ประมาณเซลล์ละ2โวลต์ 2.2 โวลต์ประมาณนี้นะครับผมใช้คำนี้นะ มันมีเรื่องนี้นะครับ ต้องระวังด้วยนะ Super Cap เนี่ย แรงดันเท่าไหร่ พยายามอย่าจ่ายเกินนะครับ วิธีการก็คือเอา 6 ลูกคูณกันเข้าไป แล้วจะได้แรงดันที่เหมาะสมสำหรับ Super Cap ตัวนี้ หรือชุดนี้นะครับอ่ะทีนี้ step ถัดไปนะครับ วิธีการประจุไฟเข้าไปก็คือใช้ switching ตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ย switching แบบนี้นะครับ ที่ปรับแรงดันได้จะยิ่งดีนะครับ ถ้าปรับกระแสได้ด้วยก็จะดีมากนะฮะก็คือบิดไปที่ 12.6 12.6 หรือ 14 โวลต์ก็ได้ ยังไงก็แล้วแต่อย่าให้เกิน 18 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดเป็น 2.7 โวลต์นะครับ 2.7 โวลต์ ใครที่ซื้อ Maxwell มาเล่นนะเดี๋ยวผมคิดให้ง่ายๆ ต้องคิดเครื่องคิดเลขแล้วผม 2.7 นะครับ คูณ 6 ลูก อยู่ที่ 16.2 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใครใช้ Maxwell อย่าเกินนี้นะครับ แต่ถ้าใครใช้แบรนด์นี้นะครับ ได้ถึง 18 โวลต์นะ 18 โวลต์3 คูณด้วย 6 นะฮะ เห็นไหม3คูณ 6 ได้ 18 โวลต์นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของการประจุอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของกระแสนะครับ กระแสด้วย กระแสก็บิดไปสักประมาณ ให้ดีเลยนะครับ 5 แอมป์ 3-5 แอมป์กำลังสวยนะครับ ก็มันก็จะไม่ช้าแล้วก็จะไม่เร็วจนเกินไป switching ไม่พังนะครับ อันนี้ผมบอกก่อน แต่ spot welding หลาย ๆ ท่านเอาไปใช้กับ switching แบบนี้แล้วปรับสุด 20 แอมป์ switching พังได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวไอเครื่อง spot เนี่ยมันทำการ spark จุดเชื่อมเข้าไปเนี่ย MOSFET switching พังได้เลยนะครับ คือช็อตได้เลย เพราะนั้นผมถึงได้บอกว่าให้ใช้ Super Cap ตัวนี้มาช่วยได้ในกรณีที่หลาย ๆ ท่านอาจจะมีงบประมาณในการซื้อแบตไม่เพียงพอ เพราะการซื้อแบตลิเธียม พูดง่ายแบบว่าจะเอาหิ้วไปไหนมาไหนอะนะครับ ผมใช้คำนี้แล้วกัน แล้วถ้าเกิดสมมติว่าจะใช้เป็นแบตลิเธียม มันก็จะต้องมี BMS ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้ BMS ถ้าคนเป็นช่างก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างผมอย่างเงี้ยครับ ไม่จำเป็นจะต้องมี BMS ก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องคอยทำตัวเองให้เป็น BMS นั่นแหละนะครับ ทีนี้ในกรณีที่คนจะใช้ Spot Welding แบบทำแพ็คแบตอย่างเงี้ยจริงๆจังๆแบบเนี้ยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเริ่มดำเนินการลองเลย วิธีการนะครับ หลักเลยนะครับก็คือเอาสายนะครับ จาก switching เนี่ยขั้วบวกนะครับ หนีบกับขั้วบวก capacitor ปกติเลย เหมือนแบตเตอรี่เลยครับ แล้วก็ขั้วลบก็จิ้มกับขั้วลบของ Super Cap นะทีนี้กระแสเขาก็จะเริ่มเดิน พอเริ่มเดินปุ๊บเนี่ย พอแรงดันใกล้ได้ตามที่เราตั้งไว้คือที่ 12.6 ปุ๊บ กระแสเขาก็จะหยุดไหลไปปกติ เหมือนการชาร์จแบตเตอรี่ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าการประจุไฟ Super Cap เนี่ย อาจจะช้าบ้างในกรณีที่กระแสต่ำๆแต่ถ้าเกิดกระแสสูงๆเขาก็จะเต็มเร็วขึ้นแต่ก็ ใช้คำว่าช้าอยู่ดีนะครับสำหรับ Super Cap ยิ่ง จำนวนฟารัดเนี่ยเยอะขึ้นยิ่ง 3,000 3,200 เนี่ยยิ่งช้าเลยครับช้ากว่านี้เท่าตัวหนึ่งเลยนะ เพราะนั้น รอบนี้นะครับผมจะดำเนินการ test กับ การแพ็คแบตนะวันนี้ผมก็จะใช้กับ เนี่ยแหละ GX 591 ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ผมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับอยู่ที่ 13.3 โวลต์อย่างที่เห็นนะครับ อ่ะทีนี้ลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับลวดนะครับ เป็นขนาด 0.2 เลยนะผมเล่นเบอร์ที่หนาที่สุดที่ผมมีเลยนะครับ ผมลองเพิ่มไปสัก D80 ดูจะเป็นยังไงเอาเดี๋ยวลองดูนะฮะ จะช็อตเหมือนกับ <laughs> เหมือนกับรอบที่แล้วไหมลองดูนะฮะ โอเคนะครับ นะ2จุด เรียบร้อยนะครับดูรอยนะดูรอยก่อนนะ แหมดีขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้คือจาก Super Cap นะ เห็นไหมสายเนี่ยผมต่อมาเนี่ยจาก Super Cap นะครับ ก็คือ P3 นะแรงดันหล่นแล้วเห็นไหม หล่นมาทีละ มิลลิโวลต์โอเคแต่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ผมจะย้ำ โอเคนะครับ แจ๋วเลยทีนี้นะฮะ รอยสวยขึ้นเยอะดีมากเลยนะครับเนี่ยติดดีด้วยนะครับไม่หลุดอันนี้คือ 0.2 นะครับคือเบอร์ที่หนาที่สุดที่ผมมีอยู่นะฮะก็ เพราะฉะนั้นบางกว่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับนะฮะ แรงดันก็จะล่วงไปเรื่อยๆเดี๋ยวทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าแรงดันมันตกไปสัก ต่ำกว่าสัก12โวลต์ผมก็จะเริ่มดำเนินการประจุ จากสวิตชิ่งตัวนี้โดยการที่ผมจะเอาสายไฟนะครับ คร่อมกับแหล่งจ่ายไปเลย เท่านี้ครับสวิตชิ่งก็สามารถที่จะจ่าย ไฟฟ้าให้กับเจ้าตัว Spot welding เนี่ยนะครับให้ทำงาน spot ได้อย่างยาวๆโดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่า แบตจะหมดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆหลักการก็เอาแบตมาทำได้นะครับเพียงแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะ มีการจ่ายแรงดันที่ค่อนข้างยาวนานกว่านั่นเองนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ fast forward มาเลยตอนนี้ผมก็ดำเนินการนะครับ ใช้คำว่าจับคู่ นะขั้วแบต แล้วนะครับ ถามว่าทำไมถึงหยุดชะงักไปก่อนนะครับนี่แรงดันหล่นมาที่ 11.3 โวลต์นะครับถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะสำหรับ Super Cap นะฮะตัวนี้นะก็ทีนี้เรามาดูเรื่องของการประจุไฟกลับเข้าไปบ้างนะครับ ให้ได้ 12 โวลต์เห็นไหม 12.6 ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ส่วนกระแสเนี่ย เดี๋ยวมา limit กันอีกทีนึง กระแสนี้ผมจำได้ว่าบิดไว้อยู่ที่ประมาณ 10 12 12 แอมป์ได้มั้งครับนะประมาณนี้นะ ผมก็ดำเนินการคีบกับขั้วไปตรงๆเงี้ยนะฮะ คีบไปเลย ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ กระแสก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 11.5 เห็นไหมครับ 11 1.5 12นะแล้วก็จะค่อยๆหล่นลงมาเห็นไหมครับ นี่คือการประจุไฟแรงดันที่ 12.6 เห็นไหมร่วงลงมาแล้ว เนื่องที่ไวเพราะว่าตัวเขาเองมีแรงดันอยู่ที่ 11.3 โวลต์ใช่ไหมครับ แล้วผมตั้งไว้ที่ 12.6 เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสเขาขึ้นไปที่ 12 แอมป์เนี่ยชั่วขณะ แล้วตอนนี้แรงดันเขากลับมาที่ 12.6 ปุ๊บ กระแสเขาก็จะหยุดวิ่ง เห็นไหมครับ เริ่มลงมาที่ 1.2 1.1 เนี่ย จนเนี่ยลงมาจนเป็นศูนย์นะครับนะฮะ แล้วทีนี้ก็มาดูแรงดันที่ตัว GX เห็นไหมฮะ แรงดันก็ดีดกลับเข้ามาที่ 12.5.6 อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการประจุ Cap Capacity ใครจะคีบแล้วก็ดำเนินการ spot ทำงานไปด้วยเลยแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับเนี่ย เห็นไหมกระแสเป็นศูนย์แล้ว เห็นไหมครับเนี่ยฮะจบมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะ spot ลอง spot ทำงานดูในขณะที่จิ้ม switching ไปด้วยได้ไหม ก็ตอบเลยว่าทำได้นะครับ กระแสเขาก็จะดีดขึ้นมาแล้วก็ศูนย์เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัว Super Cap เนี่ยเป็นตัวรับแรงกระชากของไฟตัวนี้นั่นเองนะครับ
ครับสำหรับคำถามนะครับที่ถามว่าเจ้า Spot Welding GX 591เนี่ยมาใช้ร่วมกับ Power Supply แบบ Switching อย่างนี้ได้ไหม ผมก็ตอบเลยว่ามันสามารถใช้ได้ครับ เพียงแต่คุณต้องเอาอุปกรณ์มาช่วยมันนิดนึง อย่างเช่น Super Cap อย่างที่ทำให้ดูไปนั่นเองนะฮะ ไม่งั้นมันสามารถที่จะทำให้ Switching คุณพังได้เลยนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดครับสำหรับ Nine on Street Channel นะครับ หาทำมันไปเรื่อยนะฮะ Street ลองของวันนี้นะครับ กับเจ้า Super Cap ที่มาใช้ร่วมกับ GX 591 แล้วก็มาต่อเข้ากับ Power Supply ที่เป็นแบบ Switching นะครับ หลายท่านถามมาวันนี้ก็ทำให้ได้ดูแล้วนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เจ้า Super Cap ตัวนี้เนี่ยมันสามารถไป jump start รถยนต์ได้ด้วยนะกรณีที่แบตหมด เพราะค่า CCA มันสูงมากเลยนะฮะ แล้วก็ Life Cycle เนี่ยมันสามารถที่จะไปได้ถึง 10,000 cycle เลยทีเดียว เยอะกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปด้วยซ้ำนะครับ และนั่นคือทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ในตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ